Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
นะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะก็เอาตรงๆนะครับก็ไม่น่าไปสัญญาเลยนะครับรู้สึกแบบโอ้โหเสียวจนขนตูดลุกนะครับตั้งแต่เอ่อได้รู้ชื่อว่าเราต้องมาเล่นเกมนี้จริงๆนะครับก็อยู่กับเกม Dreadout นะครับอย่างที่สัญญากันใน Facebook นะครับนะตามภาพนี้เลยนะครับก็เอ่อฟังบรรยากาศแล้วเนี่ยก็เอาตรงๆนะครับ แค่ได้ยินคำว่า Dreadout เนี่ยก็ไม่อยากจะเล่นเลยครับตั้งแต่แบบเดมง demo นะครับผมเคยคิดจะเล่นเกมนี้นะครับแต่ว่าเอ่อพอไปดูแบบอืมตัวอย่างคนอื่นเล่นนี่มันก็ใช้ได้อยู่นะครับนะเรื่องความหลงความหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเคครับเข้าไป setting กันก่อนนะครับซึ่งเอ่อจะปรับเป็น Full เอช ดี นะครับเห็น <laughs> เห็นผีนี่ขั้นแบบขนตูดลุกเลยนะครับนะลุกจากเก้าอี้ไปเลยนะครับโอเคครับปรับนะครับ Master Volume นะครับดูดูไว้ก่อนนะครับ <laughs> นี่คือคนไม่กลัวผีนะครับปรับเสียงไว้แค่นี้นะแต่จริงๆมันดังอยู่แล้วนะครับนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับโปรไฟล์ของเรานะครับชื่อว่าเจ็ดจะย่องนะครับนะเจ็ดจะย่องนะโอเคครับมา new game กันเลยนะครับเจ็ด <laughs> เราเล่นกันไปนิดนึงเลยนะผมเข้าไปดูเอ่อ preview เกมนะครับแล้วก็ เอ่อ ขนตูดลุกนิดนึงนะครับยังทำใจไม่ได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับโอ้ทำใจไม่ได้จริงๆเนี่ยก็วันนี้นี่ว่านะครับเออโอเคครับเราจะมาชื่อเจ็ด เจ็ด เจ็ดอะไรดิเจ็ดเรือ boat นี่แปลว่าเรือยอช เจ็ดเรือยอช โอเคนะครับโอ้โห แม่ต้องบอกกับคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า เอาตรงๆนะผมก็เล่นเกมผีมาเยอะนะแต่ว่า สำหรับเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมไปนั่งเล่น Outlast เนี่ยยังยังรู้สึกดีกว่านะครับ <laughs> ดูเป็นพูด Don't afraid to open the door อย่ารังเกียจที่จะเปิดประตู ตอนนี้ผมอยู่กับเอ่อน้ำดื่มเกลือแร่คู่ใจนะครับซึ่งเราจะมาเอ่อดับกระหายนะครับดับ ดับทุกข์กันในคลิปนี้นะอืม อืม เนี่ย เฮ้ย รู้สึกสดชื่นนะครับตอนนี้อืม ต้องกระปี้กระเป๋านะครับเกมเกมผีเกมผีนี่ จะมีให้แบบมี dead air ไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่าโอ้โห
Lingsir wengi
กู กูปิดทันไหมเนี่ย
sliramu tumaking sirna
มารับกูชุดแดงไงเนี่ย
ojo tangi konmu guling.
นี่แค่เปิดคลิปนะเนี่ย อือหือ อ่ะเล่นอะไรกันข้างหลังเนี่ย อ่ะเกแต่อ่ะ
Don't wanna live without your love, without your smile, 'cause I know
อ่ะ อือหื อ อือหือ เพลง รู้สึกว่าเพลงมันคนละ
I love
feel กับเกมผีเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมครับนะก็ต้องสวัสดีกันเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่กับรายการ SkzTV นะครับกับเกม Dreadout นะครับ
Are you sure we're going the right way, ma'am?
เอ้ ย เอ่อคุณครูมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย
I think so.
อืม
But how did the road suddenly get so
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
Total mess.
แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ย
bad?
Like the road by our school.
ถนนมันก็พังขึ้นมาเฉยเลย อืมกระเด้ง <laughs> เอ้า หัวชนกระเด้งกระดอน
Well, hey, watch out!
What?
เฮ้ยดูนั่น
What is it now?
อืม อะไรครับอะไรครับ เจอผี ผีอือหือ อือหือ นี่แค่ฉากเริ่มนะเนี่ย เอาจริง คุณผู้ชมครับดูครับ อือหือ ข้างหน้านั้นมันเป็นเหมือนไม่ใช่แค่โรงเรียนนะครับ นะคุณผู้ชมอาจจะรู้ใช่ไหมว่าเออหลายๆคนอาจจะดูของพี่เอกมานะครับหรือช่างดูใครมาก็ช่างเถอะนะครับก็อาจจะเป็นผีในโรงเรียนนะครับซึ่งผมก็แอบดูมานิดนึงนะครับซึ่งก็แบบว่า แบบ <laughs> นี่ นี่มึงหลอยกันได้อืมยังไงยังไงฮะหัวนม มีหัวนมโผล่มานิดนึงครับนะ อืม
Um, Miss Siska?
อืม
Where are we?
เอ อคุณชิสก้าคะเราอยู่ที่ไหน
I really wasn't expecting there to be a bridge here.
อืมฉันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า
That complicates things a bit.
ฉันก็งงเหมือนกันว่าไอ้สะพานนี้มันอยู่ตรงไหนนะ
Hey, Miss Siska! Are you listening?
อ่ะ
Stop ignoring me!
ทีนี้ถามแล้วก็ไม่ ตอบ
Hang on a minute, Sal. Technically, we shouldn't be too far from home, but
อืม
where is this exactly?
อย่างไรก็ตามนะเราคิดว่าเราไม่อยู่ห่างจากบ้านของเราหรอกนะ
So, what now?
เราจะทำไงต่อคะ เอา
Actually, Miss Siska, what we should have done was taken a left turn initially, turned right at the intersection, and then went straight before turning around and making a left instead of a right.
เอ็ก อืม เอา โอ้ เราต้องเอ่อ มาวิชาการเนี่ยมันบอกให้แบบเหมือนมันจำทางได้นะ
Know it all?
Blabbermouth.
แล้วมึงจะ
Excuse me?
<laughs> มึงจะมาเถียงกันตรงนี้ทำไมเนี่ย
Guys, hey.
อืมมัด แมน
Please, just calm down, okay?
Whoa!
มัดแมน
Jeez.
This place is so awesome!
โอ้ตัวนี้มันโคตรอัศจรรย์เลย
Oh man, cool!
โอ้เยี่ยม
How do we get over there?
อ่ะเราจะ ไปไงอ่ะ
Gotta be a way somewhere.
จะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย
Huh? What is it, Lynn?
หืม
Hold on a sec.
ดอนนี่ ทำอะไรให้มัน นะ
God damn, what a wreck. With a bridge that size, this is a disaster.
อันนี้ชื่อยายาน นะครับ
Well, this is just great. Huh. It's kind of like a horror movie, isn't it?
อันนี้ชื่ออะไรครับ
Oh, you know, the first one to die is usually a perky girl.
อ้าว มันบอกว่า
Just like you, Sally.
สถานีนี้เนี่ย
<laughs> Better be careful.
เอ่อมันบอกว่าเหมือน
<laughs>
What?
ฉากในหนังหนังผีนะ
That is so not funny!
ครับมันบอกว่าคนที่จะตายคนแรกเนี่ยต้องเป็นผู้
If I die, I am totally going to haunt you.
หญิงโง่ๆแบบ เธอนะครับ ชิบหายแล้ว อี นี่
Well, as long as the ghost looks like you, I won't be complaining.
อีนี่ก็ ตอบ ว่าถ้า กูเป็นอะไรไปกูจะตามล่ามึงคนแรกเลย
Ugh, as if.
ถือว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมึงก็ได้โดนแล้วแหละ
In your dreams, pervert.
ครับเนี่ยแบบ แต่ก่อนอื่นใดเนี่ย <laughs> กูชัตเตอร์รัวโอ้โอ้โอ้เยอะเยอะอืมเอาอีนี้เล่น iPhone
What are we supposed to do now?
อืมแล้วจะทำไงต่อล่ะ
Dad? Come on, Dad, pick
อ่ะ โทรหาพ่ออีก
up. Where are you?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Why won't you just pick up the phone?
อือหือ หลุดเด็กนักศึกษาคาชุด ในป่าลับๆ ในดงหญ้า
Hey, Lynn.
เฮ้ยลิน คนนี้ชื่ออะไรครับ
Take my picture.
ไอลานะครับ อ่ะ take my picture ทำหน้าเหมือนปากแมว อืมแล้วก็อืมอีกหนึ่งทีนะครับใหญ่ดี อ่ะ ผิวปาก ทำไมมึงผิวปากเป็นเพลงน่ากลัวจังเลย แล้วคุณครูว่าไงครับ
Still, where exactly are we?
และสุดท้ายนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย
Hmm.
อืม
Let me try checking the G P S.
อ่ะ จะเช็คจี
I could have
พี เอส
sworn... No, I'm positive I took the right road.
อ้าว ชิปหายนะครับโอ้โห
That's really strange.
แล้วอันนี้ทำอะไรเนี่ยมันบอกว่า จี พี เอส นี่ไม่ระบุพิกัดนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
On the map at all.
นี่กูวิ่งกลับไปเลยได้ไหมเนี่ย ก็แค่ขับรถกลับไปแม่งก็จบเลยจะมาทะลึ่งทำไมดูหน้ามัน ดูหน้ามันเป็นมิตรมากเลยคุณผู้ชมครับ ขอสักหนึ่งเทค อืมอืม อ่ะ
Hey,
เฮ้ย
what are you up?
โดนี่ได้ทำอะไร
Over here!
เอาขำอีก
Yo, what's up?
Yo what's up
Where are you going? Don't just run off like that.
อืม อย่าไปอย่างนั้นอ้าวเราต้องไปด้วยไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวกัน
Miss Siska, wait for me!
เอ้ย คุณครูซิสก้ารอฉันก่อน
You're going too far. Wait!
อย่าไปไกล นะครับโอ้โหดู ชิบหายแล้ว ถ้าใครมาอย่างนี้นี่มาเจอสถานที่อย่างนี้นี่ใครสอนใครสั่งให้ไปไป อ่ะตรงๆนะยืนอยู่กับรถ นะครับบรรยากาศนี่ยิ่งกว่าไซเลนฮิล อ่าตอนนั้นอะไรเลย ตอนแรกเห็นคนนะครับ มันคงจะ ไม่ใช่
Come on, kids. Please.
ว่าแต่ มันเหมือนเกิดหายนะวินาศกรรม
I'm responsible for all of you, you know.
อะไรสักอย่างหนึ่งนะขนาดรถนี่ยังไปอยู่ตรงนั้นนะครับ เออ เหมือนคนเล่นของเล่นของอะไรอย่างเงี้ยลองขึ้นไปดูบ้านนี้ขึ้นไปได้ปะเนี่ย แต่มันก็เดินไม่รอกูเลย อืม ตอนแรกนี้ว่าคนนะตรงนั้นนะครับเป็นรอยหินเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เจอผีเนี่ยนี่หวั่นกลัวไป ขนตูดนี่แบบบานเลยฮะตอนนี้นะงอกขึ้นมาใหม่นะฮะ ไม่ใช่ลุกนะมันงอกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันแทนที่ของเขาเลย เนี่ยมันยิ่งกว่าลุกอีกนะอันนี้อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นคฤหาสน์ของคนรวยนะครับ แต่ตอนนี้ก็รวยแต่เขื่อไปแล้วนะครับนะเพราะว่ามันล้างสะอาดนะครับล้าง ไปไหนแล้วเนี่ยฮะ ชิบหายเลยตรงนี้อะไรเนี่ย กากอย อืมถ่ายสักหนึ่งรูปนะครับเผื่อมันจะมาเป็นมิตรกับเราในวันหน้า ยังจะมาเป็นมิตรอีกเหรอเนี่ย ดูท่าไม่ค่อยน่าจะเป็นมิตรเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนวะ มันบอกอะไรเนี่ย
Wonder why.
เซย
Hmm. It's very odd.
อามัน ดาเลียงติ
Come on!
มันบอกว่าเป็นชื่อแบบ
Place is super creepy.
เอ่อ
Look, I'm already getting goosebumps.
เป็นชื่ออะไร ชื่อเมืองใน ตำนานนะครับ
Why do we have to go in here and...
ต้องเดินไปตามถนนใช่ไหมสรุป อุ้ยตกกระจาย
Come on, quit fooling around.
Objective Update นะครับเรามาดู Objective นะครับว่ามันต้องการอะไร ไฟล์นะครับ What to do ตอนนี้ เอ่อเมืองนี้เนี่ยมันถูกเอ่อทิ้งให้ร้างมาเป็นเวลานานเลย เอ่อกระทั่งสะพานที่จะข้ามมาตรงนี้เนี่ยก็ยังถูกทำลายนะครับก็สึกหรอไปนะครับ เหมือนกับว่า เอ่อทุกคนเนี่ยมันต้องการที่จะแบบอยากจะมาเช็คตรงนี้มากเลยนะครับโอ้โห มึงจะมาสนทำไมเนี่ย ยืน อยู่
Right, so let's just grab the others and we'll get going, okay?
อืมเราควรต้องหาที่พักก่อนที่มันจะมืดนะครับอืม อืมขอสักทีขอสักที ขนาดมอไซค์นี่ <laughs> นี่มัน ใครรู้จักมอไซค์ยี่ห้อดีมไหมครับนะดีมรุ่นเก่าๆนะโอ้โหนี่มันใช่เลยเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ ยามา ยา ยามามุด จะเป็นยามาฮ่าก็ไม่ใช่ ยามามุดนะครับอันนี้มันเป็นยามาฮ่ารุ่นรุ่นเก่าๆนะครับมันจะ <laughs> นี่เกมผีหรือเกมวิเคราะห์มอไซค์นะครับนี่เกมยามาฮุดอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เวสป้านะครับ ถ้าคล้ายๆเวสป้าก็เป็นเวสลุงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่น อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมตรงนี้ถึงมี พลังงานครับ เหมือนมีกลุ่มก้อนพลังงานยางนะครับ นางยาง <laughs> ร้านปะยางไม่ใช่เหรออันนี้ทำไมอีนี้ต้องตามเราด้วยวะเนี่ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนครับ ผมได้ยินเสียงคนในนี้จริงๆครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยหูฟังผมมันค่อนข้างจะดีมากเนี่ย
Place like this actually.
<laughs> นี่ มีบอกมี present หูฟังตัวเองนะแต่ผมได้ยินมันจริงๆนะเนี่ยเอาอีนี้มันห้ามจอดตลอดแนวใช่ไหมแม่งจอดกันเต็มเลยเนี่ย อือหืออันนี้ใครเนี่ย ใครมา แสดงความยินดีนะครับบ้านนี้ตายแล้ว <laughs> แม่งวางพวงหรีดกันเต็มเลยชิบหายแล้ว นี่กูต้องเข้ามาในเมืองนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยตาย อยู่ดีไม่ว่าดี ต้องมาสำรวจเมืองอะไรก็ไม่รู้ อือหือ พลังงานบางอย่าง
Give it some thought.
แฮะ
You are graduating soon, after all.
อืม แกควรไม่นะไม่ควรออกมาขนาดนี้นะเพราะว่าเรากำลังจะจบการศึกษากันแล้วนะครับโอ้โห
This is practically a ghost town.
นี่เป็น โอ้โหดูเมียงครับ ให้ตาย นี่เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> แล้ว skill เหล็กก็ไม่ <laughs> skill เหล็กมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยนี่ใครวะเนี่ย เล็กกโตโลจีทุกคู่อะไรสักอย่างหนึ่งครับถ่ายไว้เป็นที่ระทึก ที่ระทึกด้วยนะอันนี้อะไรครับสอน <laughs> สอนพิมพ์ดีดนะ ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น แล้วแต่พวกเราต้องไปไหนวะครับรู้สึกว่าต้องเดินกันโคตรไกลเลยเนี่ย
A town like this left abandoned.
ตรงนี้
What's wrong with our government?
<laughs> โซล่าดีเซลนี่ยังราคาถูกนะมันบอกว่าอะไรราคาเจ็ดเซนนะครับ แสดงว่าเมืองนี้เนี่ยต้องทิ้งร้างมาเป็นเวลานานนะ ถูกไหม <laughs> เมื่อกี้กูยังเห็นป้าย skill เหล็กอยู่เลย มึงแฟชั่นมึงมาตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เลย ต้องไปไหนต่อวะเนี่ย หายนะครับเสร็จแล้ววันนี้จะเอาไงกัน เสร็จแล้ววันนี้ทำไมท่าเดินทำไมท่าเดินมันเป็นอย่างนี้ คุณผู้ชมสังเกต เมื่อกี้มันเหมือนมันกระตุกอะไรสักอย่างเนี่ยแป๊บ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  ทำอะไรต้องต้องมองจากมุมนี้เอออ๋อเออเย่ อือหือ มันเข้ามาในป่าลับๆแห่งดงหญ้า เราต้องเดินอีกนานไหมเนี่ย รู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยตรงนี้คืออะไร อุ้ย มันใครวะครับ ชิบหายแล้วผมได้ยินเสียง background ประหลาดประหลาด แวบ Silver Medal Soldier เหรียญผู้กล้าหาญนะครับ Soldier ชิบหายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแบบนี้เอามีของเล่นเล่นได้ไหมเนี่ย ถ้าทางจะเล่นไม่ได้
Look.
เฮ้ยลิน
Huge.
โอ้โหโรงเรียนนี้มันโคตรใหญ่นะครับอือหือ อ่ะอีนี่ <laughs> ไอ้นี่มึงเดินเดินมารอนานหรือยังเนี่ยยืนเท้าสะเอวบอกเลยนะนะ ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อย เชฟ เชฟ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ <laughs> เชฟนะมีแบลให้ดูด้วยนะฮะ เอาหายไปไหนคนนึงเนี่ยอ๋อเห็นแล้ว ทีนี้นี่ช้าตลอดเลยนะฮะ เพื่อนๆนี่เขายืนเท้าเอวรอแล้ว <laughs> ดูหน้า ดูหน้ามันเหมือนอดอะไรตายอยากมากเลย ค่อยๆเดินมาแบบกระล่องกระแลงนะครับ อื้อหือ มา อ้าว เดินมาหาวนอน เยี่ยมมากเลยเพื่อน แล้วแต่เราจะทำไงกันต่อครับ ตึงตึงตึง อื้อหือ
Oh,
โอ้
hey,
ดูเนี่ย สิ
doesn't that seat look exactly like the one we used to hang out on in elementary school?
ตัวนี้มันเหมือนกับ เอ่อ โรงเรียน ที่มีเอ่อไสยศาสตร์อะไรนะ
Let's sit there for a bit.
โอเค นะ เรามานั่งกันก่อนนะครับ อือหือ
Reminds me of the first time we met.
นี่ เหมือนกับ
<laughs>
เอ่อ ครั้งแรกที่เราได้เจอกันเลยนะ
You still remember, don't you?
เธอจำได้หรือ เปล่าอ่ะ
Oh, I see.
ต่อยกัน
Typical girl time.
อื
<laughs>
ม
Hey, guys!
Hey guys
We're about to check out the inside.
เราควรที่จะ เข้า
Wanna come?
Uh, uh,
เอ้า
maybe later.
แล้วมึงตบหน้ากูทำไม
Okay, your loss.
อยากจะมาขอคืนดี เล่นกูซะหน้าแหกเลย
Hey, where are you guys running off to?
ยังจะมาแกล้งกันอีก
You two, stay here, okay?
Where are we going now?
Hey, be careful!
อืม เนี่ย
I so need a massage.
มันจะมาเซลฟี่กูอีก อยากไปนวดเลยฮะอยากเป็นหมอนวด
Yeah. I remember the weather was cloudy. Just like this.
อืม
Our ride never showed up.
ฉันจำได้ นะตอนนั้นที่เจอกันเนี่ย
We clicked right away, didn't we?
เอ่อ พวกเมฆหมอกเนี่ยมันก็
We clicked right away, didn't we?
ประมาณนี้นะครับ อืม
Do you remember when we used to be in Girl Scouts together?
อืม ยังจำได้หรือเปล่า ตอนที่ เราไปสำรวจด้วย
Oh, who was that one teacher?
กันน่ะ อืมครูคนนั้นคือใคร
He disguised himself as a pocong.
นะ มันปลอมตัว
Oh, I was so freaked out.
เป็นอะไรโป ชอง <laughs> มันโป ชอง
But you weren't even fazed.
อื มอ้าวแล้วนี่เป็นอะไร
And you threw a rock at him.
เอามือเป็นเป็ดมาอีก อืม
No, it was more like the size of a boulder.
อืมอืม
<laughs>
บ่นอะไรครับ
Come to think of it,
อ่า
you were always kind of like my personal bodyguard.
รู้สึกว่า เพลงนี้เริ่มท่าจะไม่ดีนะครับ
Not for free, though. Right, sis?
อืม
<laughs>
รู้สึกว่าเริ่มเห็นแรง
Hey, I haven't called you sis in a long time.
แรง ไม่ดีตรง คนเล่นเลยครับนะ ตอนนี้ ดู <laughs> รู้สึกว่าลางลางผมเริ่มมานะครับนะ ว่าประมาณว่าจะได้เจอผีในเร็วๆนี้นะครับ อืม อุ้ย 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 อุ้ย
<laughs>
อุ้ย อย่าสั่นกันสิลูกเอ้ย
uh,
ตกใจ
hold on.
<laughs> แค่นี้ก็ตกใจแล้ว
They've been in there for a really long time. We should probably go check on them.
เออ พวก นั้นเนี่ยเข้าไปหาข้างในกันนานแล้วนะ เราควรที่จะเข้าไปสำรวจซะหน่อยนะครับ อือหือ แล้วบรรยากาศนี้แบบว่า ต้องเปิดไฟกันเลยทีเดียว เราต้องไปทางไหนครับคุณเฮอร์ ทางนี้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอ ขอ อืม <laughs> ขาดไม่ได้ รู้สึกว่าขาดไม่ได้จริงนะครับ เรื่องนี้ อือหือ
Crap. That was like some kind of crazy museum tour or something.
บัดซบ อืม ตอนนี้โรงเรียนนี่อย่างกับ เอ่อพิพิธภัณฑ์นะครับ
What the? It's already dark out?
อะไรเนี่ย ตอนนี้มัน มืดแล้วเหรอ
Long were we in there
Wow,
อือหื
anyway?
อ
it really is getting late. Okay, kids,
โอเค
gather round. It's time to head back.
เราควรที่จะกลับไปทางเดิมนะครับ
Hey, where's Yayan?
เฮ้ย อ่ะแล้วยายานหายไปไหน
Oh, crap.
โอ
Where the heck did he run off to now?
้ อ่ะแล้วไอ้นี่ก็วิ่งกลับไปแบบดื้อๆเลยนะ อืมทำไงครับ But first อืม ทีนี้ก็ยืนเป็นสกอยนมใหญ่อยู่นั่นน่ะ ดูหน้ามัน อะ ชิบหายนะครับ
Jan! Hey!
ดูหน้าเมื่อกี้มันแม่งแม่ง
Yayan!
แล้วเสียง background นี่จะขึ้นมาทำไม แล้วดูมันเดิน คุณผู้ชมครับ
Try calling his phone.
ชิบหายเลยครับ
I'm trying to right now, Miss Siska.
ตอนนี้นะครับเราต้องผลักจองเราออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเรามีความกล้าหาญนะชันชัยมาก เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 
Jan!
ยายาน
Yayan!
ไอ้นี่ก็ขึ้นไปชั้นสองนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  จะไปไหนครับ ชิบหาย ชิบหายแล้วครับ คุณผู้ชมครับ <laughs> นี่แค่เริ่มเรื่องนะเนี่ย โอ้ยตายแล้วยังมีโอกาสที่จะเลิกเล่นทันไหมนะครับตอนนี้ดมดมกลิ่นรักแร้ตัวเองเนี่ยโอ้เหม็นนะชื้นเริ่มชื้น <laughs> เริ่มชื้นแล้วเริ่มความกลัวเริ่มมาเยือนนะครับ ให้ตายเถอะซาร่า แบบว่า ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้จ้า นะครับ ชิบหายแล้วแล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะแล้วเพื่อนหายไปไหนหมด อือตายแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อือประตูก็เปิดไม่ได้นะต่างก็โดนปิดเนี่ยเมื่อกี้ อือ เสียงอะไรครับ Objective update เอ่อ what to do uh, another uh, now here to be seen uh, and the front door is มันบอกว่า พวกคนอื่นเนี่ยมันมัน nowhere นะมันไม่เห็นละมันไม่ใช่ now here นะครับ nowhere นะมันคนอื่นเนี่ยไม่เห็นละ นะครับแล้วก็ประตูหน้าเนี่ยมันโดนปิดตายนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีทางที่จะออกไปจากที่นี่ได้นะครับ โอ้ อุ้ยตายอันนี้อันอันเก่านะอันใหม่เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ข้างบน ชิบหายนะครับคุณผู้ชมครับ เอาตรงๆนะก็ผมก็ดูรีวิวเกมผีมามากมายนะครับส่วนที่เกมที่ไม่อยากเล่นเลยก็คือเกมนี้นะครับเอาตรงๆอย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับกูเล่น Outlast ยังรู้สึกดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะ ว่าอุ้ย อู้หูย ชั้นนี้มีอะไรขึ้นมาเมื่อกี้ไอ อีโยนี่อะไร มันขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม อ้าวล็อกอีก เงย ล็อกทำไมลูก ซีโก้แรง จงครังก็อะไรมันเขียนว่าอะไรมัน <laughs> อ่านไม่ออก นะฮะ โอ้ยเสียงนี่ก็บรรยากาศในค่อนข้างจะเจ็บปวดรวดร้าว คือแบบว่าพร้อมที่จะฆ่าเราได้ทุกเมื่อนะครับอันนี้รอยรอยเมนใครแตกเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายตายอู้หูย กูขอโทษกูขอโทษหลบหลัง เห็นไหมเนี่ย ชิบหายนะฮะเมื่อกี้เสียงใครครับ ไก่จ้าได้ยินหรือว่าเสียงใคร ตรงนี้ back side นะครับ ด้านหน้าลันไท อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ ฟิก เฮ้ย เสียงใครแบบ ชิบหายแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครหายใจครับ อีค้างคาวนี้ก็ร้องจังเลยนะ อุ้ย ฟิก เฮ้ย เฮ้ย อ๋อเสียงเราเดินเองนะครับ คนกลัวจนตัวสั่น อู้ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอหยุดความสนุกและความเฮี้ยนไว้เท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นการดำเนินในเรื่องในเรื่องของปฐมบทนะฮะก็คือต้นเรื่องของเกมนี้นะฮะว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะฮะถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าหากว่าชอบนะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไวๆนี้แหละ ไปครับผมหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย